นำความมาร้องต่อทาง ท่านคณะกรรมาธิการศาลกิจการ องค์การอิสระนะครับ เพื่อตรวจสอบ โครงการจัดซื้อจัดหา การเช่า สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สำหรับผู้ต้องขัง ที่ถูกพักโทษไปนะครับ เรียกสั้นๆว่าโครงการ จัดซื้อจัดหากำไล EM นะครับของกระทรวงยุติธรรมโดยกรมคุมประพฤตินะครับ โครงการนี้ผมได้ติดตามตรวจสอบมาอย่างต่อเนื่อง เราได้เคยร้องเรียนไปยังทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนปัจจุบันนี้ นะครับว่าขอให้ไปตรวจสอบดูซิว่าการจัดซื้อจัดหา กำไล EM เพื่อนำมาใช้กับนักโทษที่จะถูกพักโทษไปเนี่ย มันถูกต้องหรือชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เนื่องจากเราพบว่าการใช้เงินงบประมาณซึ่งค่อนข้างจะสูง นะครับ สองระยะที่ผ่านมาเนี่ย ใช้งบประมาณแผ่นดินไปมากกว่า 1,600 ล้านบาท นะครับ และทราบว่ามีความพยายามที่จะวิ่งเต้นกันของบริษัทที่จะเข้ามาร่วมประมูลนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ได้มีการร้องเรียนมายังคณะกรรมาธิการ ศาล แต่ว่าเป็นชุดกรรมาธิการก่อนหน้านี้ ในสมัย รัฐบาลที่แล้วนะครับ ซึ่งคณะกรรมาธิการชุดนี้ก็ได้มีมติแถลงออกมาชัดเจนว่ามีความผิดปกติ นะในการดำเนินการจัดซื้อจัดหาแต่เผอิญว่าหมดวาระไปเสียก่อน ยังไม่ได้ดำเนินการอะไร ในขณะเดียวกัน ผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนคนก่อนหน้านี้ ก็ได้ออกมาแถลงย้ำว่าโครงการนี้มีความผิดปกติ ในการจัดซื้อจัดหา นะฮะเพราะว่าเป็นเม็ดเงินที่ค่อนข้างสูงมากนะครับแต่ว่า เมื่อมีคณะ ผู้บริหารชุดใหม่มีสภาชุดใหม่เข้ามานะครับแต่คนที่ดำเนินการเนี่ยก็ยังอยู่ในครม.ชุดนี้ คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินปัจจุบันเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับแม้ว่าจะไม่ได้กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมเพราะเปลี่ยนบทบาทของรองนายกคนใหม่ไปแล้ว แต่โครงการนี้ยังคงดำเนินการอยู่เพราะว่ากำไล EM ที่ จัดซื้อจัดหามาเนี่ยทุกท่านคงทราบดีอยู่ว่ามันเทอะทะมาก ใหญ่โตโอฬารและไม่มีประสิทธิภาพ เข้าไปในถ้ำเข้าไปในอุโมงค์ระบบจะเฟลทันทีหรือลงไปในน้ำลึกเกินกว่า3 เมตรระบบจะเฟลทันที ซึ่งปัจจุบันเนี่ย กำไล EM ที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกเนี่ยเทคโนโลยีมันทันสมัยฮะ จะลงน้ำไปมากกว่า10 เมตรระบบก็ยังคงทำงานอยู่จะเข้าถ้ำเข้าอุโมงค์ นะฮะ เข้ารถไฟใต้ดินอะไรต่างๆเนี่ยระบบยังทำงานได้เป็นปกติ แต่กำไล EM ที่กระทรวงยุติธรรมจัดซื้อจัดหามาในยุคของคุณสมศักดิ์เนี่ย ปรากฏว่าเข้าถ้ำก็ไม่ได้เข้าอุโมงค์ก็ไม่ได้ระบบหาเฟลหมด นะครับแล้วก็เป็นปัญหามาโดยตลอดทั้งๆที่รู้ปัญหา นะครับควรที่รัฐมนตรีสมศักดิ์ในสมัยที่ยังคงเป็นรัฐมนตรีอยู่เนี่ยควรจะตั้งกรรมการสอบ นะฮะหรือทบทวน แต่ท่านก็ยังคงเดินหน้าต่อ ไม่สนใจไม่สน ปัญหาที่ หลายคนร้องเรียน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ผมคิดว่าปล่อยไว้ไม่ได้ ผมในฐานะเป็นนักตรวจสอบ ยื่นเรื่องร้องเรียนตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐทั้งนักการเมืองและข้าราชการมาโดยตลอด เห็นเป็นเรื่องผิดปกติ จึงจำเป็นที่ต้องนำความเนี่ยกลับมาร้อง ทางคณะกรรมาธิการศาลอีกครั้งหนึ่ง เพื่อท่านได้ดำเนินการตรวจสอบว่า มีการล็อกสเปคมีการ เขียน TOR นะครับมีการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทที่ได้รับการประมูลงานนี้ไปหรือไม่อะไรอย่างไร นะครับเงินแผ่นดินเป็นเงินที่เป็นของคนทั้งชาติงั้นนักการเมืองจะมาใช้อำนาจและเอาไปปู้ยี่ปูยำนะฮะไปจัดสรรแบ่งสรรปันประโยชน์กันให้กับ นักการเมืองด้วยกันเป็นไปไม่ได้นะครับ